The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ที่ได้ให้คุณแม่ทำตามหลักวิชา ในเวลาช่วงศึกชิงภพ ซึ่งลูกขอกราบเรียนเรื่องราวของคุณแม่ดังนี้ค่ะ คุณแม่ของลูกเคยอยู่ประเทศจีนกับคุณพ่อ ช่วยกันทำงานก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา แต่พอถึงช่วงของการเปลี่ยนระบอบการปกครอง ทรัพย์สมบัติต่างๆที่หามาได้ ก็ถูกยึดไปเป็นสมบัติส่วนกลางทั้งหมด ทำให้ครอบครัวน่ะยากจนมาก ถึงขั้นไม่มีอะไรจะกิน ต้องไปขุดเผือกขุดมันมากิน คุณแม่ก็เลยบอกว่า กินจนเข็ด ฝังใจจนกระทั่งปัจจุบัน แม้ย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้ว อาหารอะไรที่ เกี่ยวกับเผือกกับมัน
อ๋อจ้า
ท่านจะไม่กินอีกเลย คุณแม่เป็นศรีภริยาที่ดีมากของคุณพ่อ คอยดูแลบ้านและเลี้ยงลูกๆทั้ง6คน คุณแม่ชอบทำบุญตักบาตรอยู่เป็นประจำ ชอบไปศาลเจ้ากินเจ ต่อมาช่วงบั้นปลายชีวิต ท่านเริ่มมีอาการป่วย ด้วยโรคหัวใจโต โรคไต โรคพาร์กินสันคือมือไม้จะสั่น และเวลาพูดอะไรกับท่าน ท่านจะตอบสนองช้ามาก ต้องรออยู่นาน กว่าท่านจะตอบกลับ แล้วก็มีอาการปวดเข่า ทรมานจนร้องไห้เป็นระยะเวลาหลายปีมาก ปวดจนไปไหนแทบไม่ได้ต้องนั่งในรถเข็น แต่หลังจากลูกมาเรียนรู้หลักวิชาจาก DMC จึงทำให้มีความคิดว่าบุญเท่านั้นแหละ จะเป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยท่านได้มากที่สุด จึงให้คุณแม่ทำบุญมาตลอด พร้อมกับการสร้างความเข้าใจในเรื่องบุญ ให้กับคุณแม่ให้ได้มากที่สุด โดยให้คุณแม่เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ผ่านทาง MP3 เพราะท่านเป็นตาต้อ ดูทีวีนะไม่เห็น ลูกให้คุณแม่ทำบุญกฐินพระราช ทำบุญกฐินจักรพรรดิ และบุญทุกบุญอย่างต่อเนื่อง จนพบความอัศจรรย์ว่า อาการโรคพาร์กินสัน และการปวดเข่าที่คุณแม่เป็นมาอย่างยาวนาน ได้ทุเลาลงจนเกือบหายสนิท และคุณแม่ก็เป็นผู้ป่วยโรคไต ที่ไม่ต้องฟอกไตตลอดชีวิต จึงทำให้ลูกนั้นมั่นใจว่าต้องเป็นเพราะบุญ และเป็นที่ที่น่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือ แต่ละครั้งที่ลูกชวนคุณแม่ทำบุญ ท่านอาจจะปิติมาก และก็มีความสุขจนคุณแม่ถึงกับเอ่ยปากย้ำกับลูกเสมอว่า ลูก เวลาลูกจะทำบุญอะไรน่ะ อย่าลืมเอาเงินของแม่ใส่ไปทำบุญกับลูกด้วย ทุกครั้งนะลูก คำพูดนี้ก็เป็นการยืนยันว่าคุณแม่น่ะปลื้ม และเห็นคุณค่าของการทำบุญได้อย่างถูกหลักวิชามากขึ้น แต่ต่อมาภายหลังสังขารเป็นสิ่งที่ต้องร่วงโรยไปเป็นธรรมดา สภาวะไตของคุณแม่ไม่ทำงาน ทำให้อาการของแม่ทรุดลงมาก อย่างน่าเป็นห่วง แม่แทบจะไม่มีแรงเลย ต้องนอนอยู่บนเตียงเท่านั้น แต่ยังมีสติรับรู้ได้ ทำให้ลูกคิดว่าวาระสุดท้ายของคุณแม่เนี่ยใกล้เข้ามาแล้ว ลูก จึงคอยพูดทบทวนบุญ ทุกบุญที่คุณแม่ทำให้ท่านฟังอย่างสม่ำเสมอว่า กฐินปีหน้าปี48บุญเสาแก้ว เราทำไปตั้งหลายกองแล้วนะจ๊ะแม่ ขณะนี้แม่อาจจะทรมาน แต่แม่รู้ไหมว่าเทพธิดาบนสวรรค์เขาไม่ต้องเจ็บป่วยอย่างเราหรอก เขามีความเป็นอยู่ที่สบายกว่าเรามาก มีอาหารทิพย์ มีบริวารมากมายคอยรับใช้อย่างสุขสบาย มีวิมานหลังใหญ่โตที่สวยงามมาก แม่อยากไปสวรรค์ไหมจ๊ะ ถ้าแม่อยากไป แม่ต้องคิดถึงแต่บุญให้ได้ตลอดเวลานะจ๊ะ อะไรที่ไม่สบายใจก็อย่าไปคิด ให้แม่นึกถึงแต่บุญ และอธิษฐานจิต ให้หลับและตื่นขึ้นกลางวิมานชั้นสูงสุดเท่าที่แม่จะปรารถนา ช่วงนี้เป็นช่วง ชิงภพแล้ว อย่าทำใจออกนอกบุญนะจ๊ะแม่ ขณะที่ลูกพูดไป พี่น้องแต่ละคนของลูก รวมทั้งหลานๆที่มาห้อมล้อมคุณแม่ทั้งหมด ต่างร้องไห้กันระงมด้วยอาการโศกเศร้ามาก
อ๋อ
นี่ไม่ได้ศึกษา
โอ้
เพราะแต่ละคนก็รู้ว่าวาระสุดท้ายของแม่ได้ใกล้เข้ามาแล้ว ดูลูกที่ดูจานดาวธรรมนะ มีลูกเท่านั้นที่ยังกลั้นไม่ให้น้ำตาไหลไว้ได้ เพราะใจน่ะจรดไว้กับองค์พระที่ผุดขึ้นที่กลางท้อง
โอ้สาธุ
ซึ่งตอนนั้นลูกไม่รู้จะแก้สถานการณ์นั้นอย่างไร เพราะรู้ว่า หากทุกคนร้องไห้กันขนาดนี้แม่ ต้องใจไม่ดีแน่ เพราะเป็นห่วงลูกทุกคน ซึ่งความเป็นห่วงความเป็นกังวลจะทำให้แม่ไปไหนไม่ได้ หากชิงภพไปในตอนนี้ ก็ อาจจะไปไม่ดี เห็นไหมจ๊ะเธอได้ศึกษา หลักวิชา และขณะที่ลูกนำใจจรดไว้ที่กลางองค์พระนี่เอง คำตอบก็ได้ผุดขึ้นตอบคุณแม่อย่างฉลาดว่า แม่จ๋า ไม่ต้องเป็นห่วงใครนะจ๊ะ ทำใจให้สบาย ที่ลูกๆเขาร้องไห้กันน่ะเป็นข้อความปีติดีใจ
เออ
ที่แม่กำลังจะได้เปลี่ยนร่างใหม่
โอ้
เปลี่ยนเป็นกายทิพย์ที่สวยงามเป็นเทพธิดา และแม่ก็จะไม่เจ็บไม่ปวดเลยแม่จะสบายกว่านี้มาก ตอนนี้แม่มีหน้าที่อย่างเดียวคือทำใจให้สบาย ส่วนที่ลูกน้ำตาไหลออกมาบ้างก็เพราะดีใจกับแม่ ที่แม่จะได้ไปเป็นเทพธิดาอยู่บนสวรรค์แล้วจ้ะ
เออ
ช่วงนี้แม่ต้องนึกถึงบุญอย่างเดียวนะจ๊ะ
โอ้
สุดยอดลูกจริงๆเลย หลังจากที่ลูกได้ตอบแม่ไปอย่างนั้นก็รีบชิงช่วงต่อทันที เพื่อให้แม่นึกถึงบุญให้ได้มากที่สุดโดยการนำซองปัจจัย ใส่มือคุณแม่ทันทีแล้วก็บอกว่า แม่จ๋า เงินนี้ลูกให้แม่ ให้แม่ทำบุญเสาแก้วสร้างมหารัตนวิหารคต หลังจากสร้างเสร็จแล้วจะนิมนต์พระจากทั่วโลกมาที่นี่ถึง 300,000 รูป และพุทธบริษัทสี่ทั่วโลกจะมาใช้สถานที่นี่กันกว่าล้านคน มาบำเพ็ญมหาทานบารมี ซึ่งตลอดพันปีนี้ขณะที่แม่อยู่บนสวรรค์แล้ว แม่จะได้บุญไปตลอดให้แม่อธิษฐานนะจ๊ะ ใครจะมีกำลังใจ และมีหลักวิชาดีๆอย่างเธอได้ พูดได้ขนาดนี้แต่เธอทำมาแล้ว แม่เอามือถือซองเอาไว้ ทำเหมือนมีสติรับรู้ได้ จากนั้นชีพจรแม่ก็ค่อยๆเต้นแผ่วลงแผ่วลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดลม
โอ้
หายใจสุดท้ายและจากลูกทุกคนไปในที่สุดด้วยวัย80 ปี แต่หลังจากสิ้นสุดลมหายใจของแม่แล้วลูกก็ได้สวดบทสรรเสริญพุทธคุณจนจบ
อ๋อ
เผื่อว่ากายละเอียดของท่านหลุดออกมาแล้ว โอ้โหถูกหลักวิชาเลย ใจจะได้อยู่ในบุญได้อย่างตลอดต่อเนื่อง ทุกวันนี้ลูกรู้สึกว่าการเข้าวัดของลูกนั้นช้าไป เพราะลูกมาเข้าวัดพระธรรมกายหลังจากที่คุณแม่ของลูกป่วย ต้องนั่งรถเข็นแล้ว ท่านจึงไม่ได้มาวัดเลย แต่ถึงกระนั้น ลูกก็รู้สึกว่าลูกทำดีที่สุดแล้ว ที่ได้ทำให้ท่านใจเป็นบุญและได้ทำบุญใหญ่จวบจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายของชีวิต ส่วนคุณพ่อของลูกได้เสียชีวิตลงก่อนที่ลูกจะเข้าวัดพระธรรมกายอย่างจริงจัง จะไม่ได้ทำตามหลักวิชาเหมือนคุณแม่ และลูกเองก็ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อขณะที่คุณพ่อจากไป แต่ระหว่างที่คุณพ่อมีชีวิตอยู่ลูกก็ได้ให้ท่านทำบุญบ่อยมาก และหลังจากคุณพ่อเสียชีวิตแล้วลูกก็อุทิศบุญไปให้ท่าน ในทุกบุญที่ลูกทำอย่างสม่ำเสมอ ในขณะที่คุณพ่อมีชีวิตอยู่ ท่านมักจะมีเหตุเกี่ยวกับขาข้างซ้ายบ่อยมาก เช่น โดนสะเก็ดระเบิดในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ต่อมาภายหลังได้รับอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชน ประกอบกับท่านเป็นเบาหวาน หมอจึงต้องตัดขาท่านออก ซึ่งทำให้แผลหายยากมากลามเน่า จวบจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต คุณพ่อก็ได้จากไปด้วยโรคเบาหวาน โรคมะเร็งจากปอด ลามขึ้นสมองแล้วก็เป็นแผลกดทับ ลูกชายฝาแฝดของลูกมีอุปนิสัยแตกต่างกันมาก ตอนเด็กๆเขาจะสนิทกัน รักกัน แต่พอโตขึ้น เขาจะทะเลาะกันมากขึ้น ซึ่งลูกรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเป็นอย่างมาก เพราะตัวลูกเองก็รักเขามากเหมือนกันทั้งสองคน ไม่คิดจะไปเปรียบเทียบอะไรให้ลูกรู้สึกเป็นปมด้อยใดๆเลย แต่คนอื่นนะสิที่ไม่ใช่พ่อแม่ มักจะพูดเปรียบเทียบระหว่างเขาทั้งสองว่า แฝดคนน้องดีกว่าแฝดคนพี่ในหลายๆด้าน จึงเป็นเหตุให้ปัจจุบันนี้ แฝดคนพี่มีนิสัยค่อนข้างก้าวร้าวจะอารมณ์ ไม่ค่อยพูด และสิ่งที่ต่างกันของลูกทั้งสองคนนี้คือแฝดคนน้องจะมีอัธยาศัย ชอบทำบุญมากกว่าแฝดคนพี่ค่ะ คำถาม บุพกรรมใดที่ทำคุณแม่เป็นตาต้อเป็นโรคไต เป็นโรคพาร์กินสันเป็นโรคปวดเข่า แต่ต่อมาโรคพาร์กินสันและโรคปวดเข่าได้ทุเลาลงมากจนเกือบจะหายคะ ก่อนตายคุณแม่ลูกนึกถึงบุญที่ลูกทบทวนให้ท่านฟังออกไหมคะ ในขณะที่คุณแม่ถือซองทำบุญและอธิษฐานจิต จบจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายได้หมดลง ขณะนั้นสภาพใจของท่านเป็นอย่างไรบ้าง ละโลกแล้วมีภพภูมิเป็นอย่างไรคะ ผลบุญที่ลูกทำบุญกฐิน48และเสาแก้วให้คุณแม่หลายกอง ท่านได้รับผลบุญอย่างไรบ้างคะ คุณแม่อยากฝากบอกอะไรกับใครบ้างไหมคะ บุพกรรมใดที่ทำให้คุณพ่อโดนตัดขาข้างซ้าย และต้องบาดเจ็บเกี่ยวกับขาข้างซ้าย บ่อยมาก และบุพกรรมใดที่ทำให้ท่านเป็นมะเร็งหรือเนื้องอกลามไปถึงสมอง คุณพ่อของลูกได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้ทุกบุญไหมคะ ตายแล้วท่านไปอยู่ที่ไหน มีอะไรอยากฝากบอกใครไหมคะ บุพกรรมใดที่ทำให้ในช่วงที่คุณพ่อคุณแม่ไปอยู่เมืองจีน และมีการเปลี่ยนระบอบการปกครอง คุณพ่อและคุณแม่โดนลิบสมบัติไปหมด ทำให้มีชีวิตลำบากมากแทบจะไม่มีอะไรกิน ทำไมลูกชายฝาแฝดของลูกจึงได้มาเกิดเป็นฝาแฝดกัน แต่มีอุปนิสัยต่างกัน และกรรมอันใดที่ทำให้แฝดคนโต โดนเปรียบเทียบกับน้องชายให้รู้สึกเป็นปมด้อยและน้อยใจอยู่เสมอ ซึ่งลูกรักเขามากเหมือนกันทั้งสองคน ลูกควรจะแก้ไขหรือแนะนำเขาอย่างไรดีคะ พี่ชายคนที่สามของลูกเป็นคนเดียวที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ เป็นเพราะบุพกรรมใด เขาจะมีสิทธิ์เปลี่ยนกลับมาเป็นพุทธ และได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะไหมคะ ลูกต้องทำอย่างไรบ้าง ลูกๆทุกคนและตัวลูกเองเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาไหมคะ ในรูปแบบใดบ้าง และหากอยากจะติดตามหมู่คณะไปสร้างบารมีทุกๆชาติ จนถึงที่สุดแห่งธรรมลูกจะต้องทำอย่างไรบ้างคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
และนำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า คุณแม่เป็นตาต้อ เพราะกรรมในอดีต ขังสัตว์ในที่มืด เช่นปลาที่จับเอาไว้ก็ขังในตุ่ม ในที่มืด เมื่อเก็บไว้เป็นอาหารเพื่อเก็บไว้เป็นอาหาร จับปลาขังไว้ ในที่มืด เป็นโรคไตแต่ไม่ถึงฟอกไต เป็นโรคพาร์กินสันและปวดเข่า เพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารในอดีต ที่เกิดในสังคมเกษตรกรรมจ้ะ ก่อนตายคุณแม่นึกตามที่ลูกทบทวนบุญให้ฟังได้ จึงทำให้ใจท่านผ่องใส ในขณะที่เอาซองไปให้ท่านจบ แล้วก็ให้ท่านอธิษฐานตามนั้น ท่านก็พอทำตามได้บ้าง เพราะท่านเริ่มหมดแรงแล้ว แต่ว่าใจท่านผ่องใสนะจ๊ะ ผ่องใสเพราะว่า ได้ลูกประคับประคองเนี่ย ผลบุญที่ลูกทำกฐิน48และเสาแก้วหลายต้นให้ท่านนั้น ส่งผลให้ท่านเมื่อละโลกแล้ว ท่านก็ได้ไปอยู่วิมานทองของชั้นจตุมหารายกา สายคนทัน ใกล้วิมาน ของคุณพ่อของลูกแหละ ด้วยรักและผูกพัน ทั้งๆที่กำลังบุญที่ทำให้ท่านสามารถไปสูงกว่านี้ได้ แต่ใจของท่านน่ะ คิดถึงแต่พ่อของลูกแหละเสมอเลย คิดถึงอยู่เสมอ อยากจะไปอยู่ด้วย อยากจะไปอยู่ใกล้กัน จึงทำให้ต้องมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมรักและผูกพันอะไรมัน พันตรงไหนมันก็ติดอยู่ตรงนั้นแหละ แต่อย่างไรก็ตามบุญที่ลูกทำ ในคราวนี้ ก็ทำให้วิมานของพ่อจากเดิมก็ไม่ได้ใหญ่ไม่เล็กนักปานกลางนะ ก็พลอยใหญ่โตและสว่างไสวขึ้นตามไปด้วย เรียกว่าไล่เลี่ยกันไปเลย ที่คุณพ่อต้องถูกตัดขาข้างซ้าย และต้องบาดเจ็บเพราะขาข้างซ้ายบ่อยมากเพราะ กรรมในอดีต มีอยู่บางชาติชาติหนึ่งพ่อเป็นนายพราน ชอบใช้กับดัก ดักจับสัตว์ จึงทำให้สัตว์มักถูกกับดัก งับจนขาเป็นแผลนะ บางครั้งสัตว์ติดกับดักอยู่หลายวันจนขามันเน่า เมื่อพ่อไปเห็นก็ตัดขาที่เน่าทิ้งไปเลย โดยการปาณาติบาตดังกล่าวจึงทำให้เป็นมะเร็ง หรือเนื้องอกลามไปถึงสมองด้วย ตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่ออยู่บนชั้นจตุมหาราชิกาสายคนธรรพ์ มีวิมานทอง อยู่ใกล้คุณแม่ตอนนี้ ที่ท่านเพิ่งขึ้นไปใหม่นะ คือท่านไปอยู่ก่อน วิมานปานกลางแล้วคุณแม่ตามไปทีหลัง และบุญของคุณลูกส่งไปก็ทำให้วิมานของทั้งคุณพ่อคุณแม่บุบขึ้นมาเลย ตอนนี้ท่านกำลัง alert โอ้ยเบิกบานกำลังมีความสุขทีเดียว ตื่นเต้นกับทิพยสมบัติ ตื่นเต้นกับสังคมใหม่ เมื่อคุณพ่อคุณแม่ตอนอยู่เมืองจีนสมัยเปลี่ยนการปกครอง แล้วทำให้ท่านโดนริบสมบัติเข้าไปเป็นส่วนกลางและมีชีวิตอยู่ลำบากมากเพราะ ชาติในอดีตพ่อกับแม่น่ะเป็นสามีภรรยากัน เป็นเศรษฐีมีฐานะมีที่ดินเยอะมาก ต่อมาได้มีชาวบ้านที่ยากจนได้ บุกรุกเข้ามาจับจอง ปลูกบ้านทำไร่ทำสวนในที่ดินของตน พอตนได้ทราบก็ปล่อยให้พืชในไร่ในสวนของชาวบ้านโตซะก่อน แล้วจึงขับไล่ชาวบ้านออกไปในภายหลัง ให้ไปแต่ตัวเปล่าๆนั่น อย่างปราศจากมโนธรรม ส่วนบ้านข้าวของของชาวบ้านยึดเอาไว้ไล่ไปแต่เฉพาะตัว และไม่ให้เอาอะไรออกไปเลยนะ ลูกชายลูกจะเกิดมาเป็นฝาแฝดกันและมีอุปนิสัยต่างกันเพราะ ในอดีตลูกทั้งสองคนก็ได้เกิดเป็นลูกของลูกแหละ ลูกแฝดนั่นแหละเคยเป็นลูกของลูก ซึ่งมีความรักแม่มาก ชาตินั้นเลยรักแม่มาก แม่น่ะมักจะชอบชวนทั้งคู่ทำบุญเสมอเพราะแม่เป็นคนใจบุญ ทำจนกระทั่งแม่ใกล้ตายเนี่ย ก็ด้วยความรักแม่เนี่ย ก็เลยอธิษฐานขอไปเกิดเป็นลูกของแม่อีกทั้งคู่ แฝดคนพี่เวลาทำบุญมักจะหงุดหงิดง่าย พอจะทำก็จุกจุกจิกจุกจุกจิกจิกอะไรเนี่ย ส่วนแฝดคนน้องใจจะผ่องใส เวลาทำบุญ อัธยาศัยนี้จึงติดข้ามชาติมา อีกทั้งปัจจุบันนี้ก็เป็นไปตามวัยของเด็กด้วย ดังนั้นให้บอกผู้หลักผู้ใหญ่ หรือสมาชิกในบ้านทุกคนน่ะอย่าได้เอาแฝดทั้งสองไปเปรียบเทียบกัน จะทำให้เกิดอาการน้อยใจขึ้นกับแฝดผู้พี่ ให้มันชื่นชมแฝดผู้พี่บ่อยๆแล้วการเหล่านี้ก็จะหายไปเองละจ้ะ เพราะเธอเป็นเด็กที่น่ารักทั้งคู่แหละ พี่ชายคนที่สามลูกชาติผ่านมาก็นับถือพุทธ แต่ขาดการศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง จึงไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง คำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นชาวพุทธแต่เพียงในนาม อีกทั้งขาดการสร้างปัญญาบารมีด้วย สนับสนุนการศึกษา ภิกษุสามเณรอะไรอย่างเนี้ย จึงทำให้ชาตินี้แม้เกิดมา ในครอบครัวของ ชาวพุทธ ก็ไม่ได้ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ลึกซึ้งจึงถูกชักจูงได้ง่าย คือภูมิคุ้มกันมันน้อย เพราะนั้นก็เลยคล้อยตามง่าย วิธีแก้ไขก็ให้ลูกแนะนำพี่ชายคนนี้ให้ศึกษาพุทธศาสนาควบคู่ไปด้วย คือจะนับถือนั้นก็นับถือไปเถอะ แต่ก็ให้ศึกษาพุทธศาสนาควบคู่ไปด้วย เพื่อทำความเข้าใจให้แจ่มแจ้ง แล้วค่อยนำมาเปรียบเทียบดู ให้เปรียบเทียบตั้งแต่ประวัติของพระบรมศาสดาเลย แล้วก็มาศึกษาคำสอนของท่าน แล้วก็ศึกษานักเรียนและคือผู้ปฏิบัติตามคำสอนของท่าน คือพระสาวกว่าได้ผลดีอย่างไรบ้าง แล้วค่อยตัดสินใจด้วยเหตุผลกันต่อไปว่า เรา จะเลือกเดินทางไหน นี่ลูกก็ต้องไปแนะนำพี่ชายคนนี้อย่างนี้นะจ๊ะ ลูกๆทุกคนและตัวลูกเองก็เคยเป็นกองเสบียงที่สำคัญของหมู่คณะมาตลอดละจ้ะ ให้ทำอย่างที่ทำอยู่นี้ ดีแล้ว แต่ให้ทำยิ่งๆขึ้นไป แล้วก็อธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ อย่าได้พลัดกันเลยให้อธิษฐาน ด้วยใจตั้งมั่นดังนี้บ่อยๆก็จะตามติดกันไปได้นะจ๊ะ
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.